ภาพช้า ของยก 9 นะครับ ป้องกันแชมป์เยาวชน 118 ครั้งที่ 9 ของเพชรซีพีเฟสมาเจอคู่แข่งคู่ชิงเหนียวนึบเลยครับเจสัน อุมบันจากฟิลิปปินส์นะครับมาถึงยกที่ 10 แล้วขอบคุณเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนอร์จี เครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ลูกหมากช่วงร่างรถยนต์ตองหนึ่งและช็อคอัพพารากอนนีเวียฟอร์เมนผลิตภัณฑ์เนสกาแฟกระป๋องและบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดรถแทรกเตอร์คูโบต้าขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีครับ
ไปจองไฮลักซ์รีโวนะครับก็ไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์เลยทีเดียวนะครับทุกอย่างนี่ก็สะดวกสบายว่างั้นเถอะ21 สาขา แล้วก็หลังการขาย17 สาขานะครับ
เกมยืดเยื้อแล้วนะครับ เกิน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่จะชกกันครบ 10 ยก
เอาไม่ลง ดูเอายังไม่ลง
ก็ คงต้องประกาศคะแนนนะครับช่วงนี้ เพชรไม่มีความจำเป็นต้องเสี่ยงแล้วนะครับ ไม่เสี่ยงแล้วครับ ทีมงานเสียตังทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งคงไปกระซิบอยู่ใกล้ๆว่าไม่ควรจะเสี่ยงแล้วนะครับ
คือว่าต้องใช้เวลามวยบางครั้งนี่ ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันกว่าจะได้มาแต่ละคนแต่ละคนนะครับในเรื่องมวยเนี่ยอะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
เขาเริ่มเดินแล้วนะครับ อุมบันก็น่าจะรู้ตัวแล้วครับว่าคะแนนที่ผ่านมา9ยกนั้นเขาเป็นรองค่อนข้างเยอะครับ เพราะฉะนั้นยกนี้ เขาคงเต็มที่ครับ ในขณะที่เพชรต้อง 100% ครับกับการ รอบคอบระวังตัว นะครับเพื่อจะเปิดการ ได้ดูกันครบ 10 ยก พอโดนหมัดก็หยุดเหมือนกันนะครับ ไม่เดิน จบจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่สำคัญนะครับ คือการป้องกันแชมป์ WBC รุ่น 105 ปอนด์ของยักษ์แคระคือวันเฮงไก่ย่าง5ดาว ผู้ท้าชิงเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับยังกินแบร์ วันที่ไปโชว์ตัวช่อง 7ในรายการมวยไทย7สีนั้นเห็นเลยเลยครับว่าสูงเหลือเกินทั้งสูงทั้งยาวสำหรับยังกินแบร์ เวลาจะหมดแล้วนะครับ กับยกที่ 10ไม่เสี่ยงแล้วครับเพชรไม่เสี่ยงแล้ว ระวังตัวบ้างครับนี่ก็ยังมีโดนนะครับยังมีโดนด้วย เขาไม่มีอะไรจะเสียนะครับ ต้องเดินต้องชกต้องต่อยเท่านั้น นี่ครับ หมัดฟลุกๆหมัดแบบมาแบบไร้ทิศทางนี่แหละครับ ที่จะทำให้ฟ้านั้นผ่ากลางแดด ออกหมัดมากขึ้นจบแล้วนะครับจบแล้ว มีเสียงปรบมือจากแฟนๆที่ชมอยู่ในสนามนะครับ ก็จะรวมคะแนนเลยนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการพร้อมทั้งคาดเข็มขัด เรียกว่าใช้เวลาช่วงนี้ให้เสร็จสับไปเลยทีเดียวนะครับ บนเวทีก็ คงยังต้องเตรียมความพร้อมอีกเล็กน้อยนะครับ ท่านผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดศึก CP Freshmart เขย่าบัลลังก์โลกนะครับ นี่เป็นงานใหญ่ของเพชรยินดี Boxing Promotion เราจะไปชมไฮไลท์กันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการเสียงครับ ดูนะครับ เพชรก็มีความพยายามมากนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับต่อยไม่หยุดตั้งแต่ยก2เป็นต้นมานะครับยก1นั้นก็ถือว่าไม่เห็นอะไรมากแต่2 3 4 5นั้นจัดเต็มๆไปเลยครับ แต่ว่าด้วยความฟิตของผู้ท้าชิงคือเจสันอุมบันนั้นเขาฟิตถึงนะครับกล้ามเนื้อแข็งแรงและตำแหน่งแขนนะครับทั้งสองข้างอยู่ในตำแหน่งที่ป้องกันอันตรายได้หมด ฉะนั้นจึงสร้างความยากลำบากให้กับเพชร ค่อนข้างเยอะๆทีเดียวนะครับ เปิดการ์ดไม่ได้ คะแนนนั้นน่าจะ หลายหลายแต้มนะครับพูดถึงว่าเป็นคะแนนที่นำนะครับ ในขณะที่เจสันอุมบันนั้นต้องถือว่าเป็นนักชกที่ มีดีกรีนะครับท่าทรหดเหลือเฟือ ป้องกันตัวเองเก่ง บนเวทีพร้อมแล้วนะครับไปพบกับคุณสมิงขาวเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพผลคะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านกรรมการกิตวิพัฒน์บุญเผื่อนให้เพชร99ให้ เจสัน91กรรมการอารันุกลางให้เพชร98ให้เจสัน92กรรมการสมศรีภูศรีให้เพชร97แล้วก็เจสัน93ก็เป็นว่า The winner Red Corner เพชร CP เฟสมาร์ท ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีอำพล บัวรับพรนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและก็อีกท่านหนึ่งท่านพันเอกยุทธชัยเทียนทองรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่14ทั้งสองท่านนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติคาดเข็มขัด ให้แชมป์ของเราคือเพชร CP เฟสมาร์ทนะครับในรุ่นแบนตัมเวทในโอกาสนี้คุณตีเพชรดีเชิญเลยครับในนามของ CP